โอ้ย อืมอืมโอเคนะครับผมสองสำหรับวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับรายการบิวตอนนี้ท่านอยู่กับรายการ Bew Channel นะครับผม ก็วันนี้จะมาแนะนำ ทั้งแนะนำทั้งสองนะคือจะมาแนะนำร้านซื้อร้านขายเกมแท้ราคาถูกซื้อง่ายเลยครับ ทั้ง Steam Origin และ Uplay นะครับ ราคาถูกนะ ถูกกว่าใน Steam อีกนะครับ แต่บางเกมก็แพงกว่าใน Steam นะเฉพาะบางเกมนะ อืม นั่นแหละนะครับ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ ไปเริ่มกันเลย โอเค ร้านที่ผมแนะนำนั่นก็คือร้าน nft dot in dot th นั่นเองนะครับ โอเค อันดับแรกเข้ามาเว็บนี้ใช่ไหมฮะ กดล็อกอินด้วย Facebook ไว้ก่อนเลย โอเค รอแป๊บนะ โอเค ก็อันนี้เป็น พอล็อกอินมันก็จะมา พอล็อกอิน Facebook ก็จะมาหน้านี้นะเขียนล็อกอินเรียบร้อย ก็อืมผมเคยเติม True ไปแล้วนะนี่ นะครับ ซื้อเกม Mini Cluster Miner สี่ ตอนนั้นมันลดราคานะ เหลือ ผมซื้อไปแล้วตังค์เหลือ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ เออเออแป๊บนึง มาเราจะมาพูดถึงการเติมเงินกันก่อน ง่ายๆฮะ มาหน้านี้ล็อกอินเสร็จปุ๊บ กดที่เติมเงินตรงนี้นะนี่เติมเงินปุ๊บกดเข้าไป กดเข้าไปนะผม แล้วก็ กดตรงนี้นะ เติมเงินด้วยบัตร True Money นะฮะ แล้วก็ใส่บัตร True Money สิบสี่ หลักเข้าไป นะครับ โอเค <coughs> เงียบไปเพราะดูรหัสอยู่นะ โอ้แป๊บนึงขอไอแป๊บนะ <coughs> โอ้ย โอเค พอใส่เสร็จนะ เออ เดี๋ยวอธิบายหน่อยนะ เวลาที่ร้านเปิดนะ เปิด สิบโมงถึงเที่ยงคืน สถานะเปิดทำการนะ โอเค เมื่อเรา เมื่อคุณ เมื่อพวกคุณใส่บัตร ใส่รหัสบัตร True Money สิบสี่ หลักเสร็จไปแล้วนะ กด เติมเงินอัตโนมัตินะครับผม กดไป แล้วก็ ท่านแน่ใจหรือไม่ที่จะ ที่จะชำระเงินให้ เอ็น เอฟ ที เอ็น ไอ ดี ปะปะปะนะ เออ กด ก็กดยืนยันรายการนะ แล้วก็รอนะครับ ค่อนข้างนานขอตัดคลิปแป๊บนะ อืมโคตรนานแล้วตัดปุ๊บมาเลย พอเติมโอ้ครับ โอเค พอ พอไอ้นี่ จะพูดอะไรวะแป๊บนะ นึกไม่ออก จะพูดอะไรวะ นึกไม่ออกนะ โอเค พอเติมเสร็จแล้วนะ เออ เราก็จะมี TrueMoney ตรงนี้นะครับผม ถ้าใส่รหัสบัตรบัตรบักถุย ถ้าใส่รหัสบัตรถูกนะ มันก็จะขึ้นแบบเมื่อกี้นะครับผม มาถึงขั้นตอนการซื้อนะ กดพอมันเด้งมาหน้านี้กดไปที่ตรงนี้ NFT ไปหน้า Home แล้วเราก็ทำการเลื่อนหานะ หรือจะคลิกตรงนี้ก็ได้เป็นแบบ สมมุติคุณจะซื้อแบบ Pre-order เกมลดราคา Steam Steam ยู อาร์ แอล ไม่รู้อะหรือจะเป็นเกม Steam Origin Uplay หรือ Steam Wallet ก็มีนะอย่างนี้เลยก็ได้หรือที่นี้ก็พิมพ์ตรงนี้นะ ซึ่งผมจะซื้อเกมนี้นะครับ Battle Block Theater
Rated T for.
เออ โอเค เมื่อคุณจะซื้อ เมื่อคุณมาที่หน้าที่คุณจะซื้อเกมแล้วใช่ไหมครับ ถ้าได้ยินเสียงขออภัยนะ ได้ยินเสียงอะไรขออภัย ได้ยินเสียงอะไรขออภัยนะ โอเค แล้วผมก็จะมาเทียบราคาให้ดูนะว่า เว็บนี้ขายถูกขนาดไหนนะ ดูนะ ราคา TrueMoney นะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามบาท หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหนึ่งถุย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม TrueMoney นะ ไม่ได้ลดราคานะ แต่ว่าใน Steam Battle Block Theater นะครับ Battle Block Theater ราคา ลืมแบบภาษา Battle Block Theater ใน Steam ราคาสายังไม่มา Battle Block Theater ใน Steam นะ ราคา สามร้อยสิบห้า บาทนั่นเองนะครับ ไม่ได้ลดราคานะ ใน Steam สามร้อยสิบห้า บาท แต่ในร้าน เอ็น เอฟ ที ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม บาทเท่านั้นนะ วิธีการสั่งซื้อ ให้คุณกดเข้ามาที่หน้าเกมที่คุณต้องการจะซื้อนะ กี่กี่นาทีแล้ววะ ห้านาที ให้กดมาที่หน้าเกมที่คุณจะซื้อนะครับผม กดตรงนี้นะ <coughs> ยัดลงตะกร้าเลยนะครับ แล้วพอกดยัดลงตะกร้าบุ๊กมันก็เขียนมาเพิ่มแล้วนะ แล้วคุณก็มาดูตรงนี้ตะกร้าร้านค้านะ อืมคล้ายๆตะกร้าบิ๊กซีถุย พอคุณกดเข้ามาตรงนี้นี่แป๊บนึงนะ ถ้าคุณยังไม่ได้กด ถ้าคุณยังไม่ได้กดยัดลงตะกร้านะ มันตรงเนี้ยเรียกตรงตะกร้าเนี่ยมันจะเป็นเลขศูนย์นะ พอกดแล้วตรงนี้ก็จะเขียนว่าเพิ่มแล้ว ตรงนี้ก็เป็นเลขหนึ่งนะ กดตรงนี้เลยตะกร้าร้านค้านะ มันก็จะมีเกม Battle Block Theater หรือเกมที่คุณจะซื้อนะ อยู่ ให้คุณถุยถุยให้ <coughs> โอ้ย ถ้าคุณจะลบก็กดกากบาทนะ ถ้าจะซื้อก็ทำทำการให้ให้คุณทำการนะ กดจัดการตะกร้านะ กดไป มันมีสินค้าเนี่ยสินค้าตะกร้าสินค้าบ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 านะก็ว่าไป อันนี้ที่เป็นเลขหนึ่งถ้าคุณจะซื้อให้เพื่อนนะห้าคนก็ ใส่เลขห้าไป ราคาทูมันนี้ก็จะเพิ่มนะ นี่คนเดียวผมคนเดียวนะ โอเคแล้วก็เลื่อนลงมานะมันจะมีตรงนี้ติ๊กตรงนี้เขาจะยอมรับเข้าจากกลุ่มบาบาบานะแล้วก็ ยืนยันการสั่งซื้อไปเลย รอแป๊บนะ อ่า อันนี้มันก็เขียนว่ารอการจัดส่งนะครับ แล้วก็ให้คนทำการกดรับสินค้า อ๋อยังยังไม่ได้จัดส่งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตัดคลิปแป๊บโอเคนะ <coughs> กว่าจะเสร็จนะพอมันเปลี่ยนจากคำว่ารอการจัดส่งเป็นคำว่าเสร็จสิ้นนะ <coughs> ก็ทำให้คุณให้พวกคุณนะทำการกดตรงนี้กดรับสินค้ากดไป นะฮะแล้วก็กดที่ลิงก์นี้ปึ๊กแล้วมันก็จะก๊อปให้อัตโนมัตินะคลิกขวา คัดลอกเปิด แล้วก็เอา ยู อาร์ แอล ตรงนี้ใส่เข้าไป Enter นะ รอแป๊บนะ นี่นะอืม ให้คุณให้คุณนะทำการกดรับของขวัญนะครับ อืมพอ copy ลิงก์ตรงนี้มาใส่เงี้ยให้คุณทำการกดรับของขวัญ ถ้าคุณ copy ลิงก์นี้มาใส่ มาใส่ตรงนี้นะแล้วกดปิดนะ แล้วคุณก็จะไม่ได้ของอ่ะคุณก็ต้องไปคุยกับแอดมินยาวว่าผมเคยแล้วนะให้คุณกดรับสินค้าเอ้ยรับของขวัญนะ เพิ่มไปยังคลังเลย หรือจะเพิ่มไว้ใน เอ่อในกล่องเก็บของ Steam ของคุณก็ได้ฮะของผมเพื่อนทุยทุยของผมเพิ่มไปยังคลังเลยนะกดไป โอเคเสร็จแล้วนะครับก็คราวนี้ก็มาดูใน นี่มันก็จะขึ้นในนี้เหมือนกัน ก็ accept gift แล้วก็ add my library ไป ก็เหมือนในนี้แหละ ก็ถ้าใครไม่ได้นะก็ถ้าใครยังไม่ได้รับของนะก็มาคุยกับแอดมินตรงนี้ได้เลยนะ พอคุณ คุยกับแอดมินบอกว่า สวัสดีครับผมยังไม่ได้ผมยังไม่ได้เกม นะผมผมยังไม่ได้เกม มันมันมันนานไป พอคุณบอกว่าผมยังไม่ได้เกมปุ๊บนะ เขาก็จะบอกว่าขอออเดอร์ด้วยนะขอออเดอร์คุณก็กลับมาตรงประวัติการซื้อนะนี่ มาที่โปรไฟล์ของคุณแล้วก็ประวัติการสั่งซื้อ ขอออเดอร์ก็ นี่ออเดอร์ ตรงนี้เลย นะครับคลุมดำเอ้ยคลิกขวาคัดลอกอะไรก็ว่าไป ไปคุยกับแอดมินนั้นเอาเองนะฮะ กดโอเคไปนะครับ Close window อ่ะเกมก็จะมาอยู่ในคลังของคุณก็ install ไปเลย next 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 เดี๋ยวอะไรวะ Battle Box Theater สงสัยเน็ตหลุดนะฮะเอาง่ายๆพอมีเกมอยู่ในคลังก็ install ปกตินะ อืม นั่นเอง ร้าน N F T N T H นะ ขายถูกมากนะครับ โอ้สอนซื้อเกมนี้เล่นไปเกือบสิบนาทีสิบนาทีเลยนะ โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวม้าไปก่อนขอขอตัวขอตัวม้าโอ้เอาละก็คือก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ทั้งลาทั้งม้าขอตัวลาไปก่อนนะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe นะ แล้วก็ไปกดไลค์ที่แฟนเพจผมด้วยนะผม ใครอยากวาด fan art หรือมาสคอตอะไรมาส่งก็นะเคาะไปที่กล่องข้อความแล้วก็ไปที่แฟนเพจแล้วก็กล่องข้อความเลยนะครับ โอเค วาด fan art มาเยอะๆนะ เอามาขึ้นที่คลิปแน่นอนนะครับ โอเค ขอตัวลา ขอตัวลาทั้งทั้งลาทั้งม้าไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้เว็บนะทิ้งเดี๋ยวทิ้งเว็บไปใต้ description นั่นเอง โอเค ลาไปก่อน สวัสดีครับ ซื้อกันเยอะๆนะ เกมแท้ ราคาถูกเว็บนี้แหละ โอ้ฟุตบอลเพลงไปลาก่อนครับ